สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมตีทันเดอร์ครับ วันนี้พี่ตีที่พาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันครับสำหรับเจ้า Ktm Duke สามเก้าศูนย์ ครับ รถคันนี้ครับ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์เพียง หนึ่งพัน กิโลเมตรแท้ครับ สภาพสวยเหมือนใหม่ ป้ายแดงมาพร้อมกับของแต่งด้วยจะสวยแค่ไหน เลขไมล์แท้ไหม มาชมมาเลยครับ เลขไมล์คันนี้นะฮะวิ่งมานะครับ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรแท้ครับ เรามีเลขในจากบ้านลูกค้าให้ดูทุกคันครับ จอเรือนไมล์สวยใสครับ ไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชัน ไฟติดครบทุกดวง ปุ่มกดก็สามารถใช้งานได้ตามปกติครับ มาฮะ หัวโช้คสวยนะครับ ไม่มีรอยขันรอย service แผงคอบนเดิมสวยไม่มีรอยนะครับตุ๊กตาแฮนด์เดิมแฮนด์ยังเป็นแฮนด์เดิมนะฮะประกับไฟฟ้าเดิมครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนลาง ปลอกแฮนด์เดิมครับ กระจกไฟแฮนด์แต่งทรง CRG มือคลัตช์มือเบรกนะครับเป็นแบบก้านเหรียญปรับระดับได้ไม่คดไม่งอครับกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งครับ ตัวอักษรต่างๆ ไม่มีเลือนลางนะฮะกุญแจครบสองดอกครับ ชุดครอบเขาบอกว่าชุดสีถังเดิมสวยครับ ฝาถังสวยไม่มีรอยครับสติ๊กเกอร์อยู่ครบไม่มีบุบรักยิ้ม ตัวครอบด้านข้างสติ๊กเกอร์เดิมครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแตกร้าวเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมนะฮะไม่มีขาดไม่มีรูแฟริ่งด้านท้ายเดิมสวยครับ สีเดิมไม่มีถลอกนะครับไม่มีแตกร้าวเช่นเดียวกันด้านหน้าครับในส่วนของตัวเรือนไมล์ด้านหลังไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวเช่นเคยครับไฟเลี้ยวคู่หน้าเดิมโคมไฟหน้าเดิมสวยครับเป็นแบบ Full แอล อี ดี ครับมาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ครับสวยใสเหมือนใหม่ครับกระบอกโช้คคู่หน้า ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างครับบังโคลนหน้าเดิมเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวนะฮะยางด้านหน้าครับยังคงเป็นยางเดิมติดรถมาจากศูนย์ครับสภาพอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขอบล้อด้านหน้าครับยังคงเป็นสีเดิมสติกเกอร์เดิมนะครับไม่มีถลอกไม่มีดุ้งกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์แกนโช้คสวยครับไม่มีตามดและรั่วซึมนะฮะแผงหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบยุบและรั่วซึมครับหน้าเครื่องมาดูฮะแห้งใสเหมือนใหม่อกล่างสวยครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวแฟริ่งด้านขวาครับสติ๊กเกอร์เต็มครบทุกจุดไม่มีฉีกขาดหลุดร่อนแน่นอนครับ ตัวครอบหม้อน้ำเดิมสวยครับไม่มีบุบกระแทกแตกร้าวนะครับฝาวาล์วสวยไม่มีรั่วซึมและคราบกาวนะฮะเฟรมเดิมสวยครับสีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์ บาร์โค้ดเดิมยังอยู่แข้งเครื่องฝั่งขวาครับเป็นสีเดิมเช่นเดียวกันไม่มีรอยล้มแปะนะครับ มาครับพักเท้าฝั่งขวายางเต็มครับขาเหยียบเบรกหลังไม่คดไม่งอคันนี้มาพร้อมกับท่อแต่งจาก Austin Racing เป็นของแท้ครับมาให้ด้วยครับมาฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งอัตราเร่ง นี่ครับขึ้นเร็วลงเร็วนะครับ รอบเครื่องยนต์นิ่งอัตราเร่งดีไม่มีสะดุดนะฮะสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นแค่รอยครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับขอบรถด้านหลังครับยังคงเป็นสีเดิมนะครับสติ๊กเกอร์เดิมครับไม่มีฉีกขาดหลุดล่อนนะครับไม่มีดุ้งนะฮะยางหลังเดิมติดรถจากศูนย์ครับจากมิชลินนะฮะ ไฟท้ายเดิมสวยนะครับคันนี้มาพร้อมกับท้ายสั้นแต่งนะครับจาก อี ซี เอ็ม นะครับศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวเลยคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแน่นอนนะครับมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซลเตอร์เดิมติดรถจากศูนย์ครับขาวใสเหมือนใหม่สวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยเลยครับ พักเท้าฝั่งซ้ายครับยางเต็มเซ็นเซอร์ไม่มีแตกหักคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะครับให้ดูโช้คหลังก่อนโช้คหลังเดิมสวยครับไม่มีรอยเฟรมเดิมสวยเช่นเดียวกันนะครับนี่ครับในส่วนของด้านหน้าเฟรมด้านหน้าสวยเช่นเดียวกันครับนี่ครับไม่มีรอยเลยครับแข้งเครื่องฝั่งซ้ายเป็นสีเดิมครับไม่มีรอยล้มและก็ล้มแปะครับอ่ะมาดูหน้าเครื่องหน่อย นี่ฮะแห้งใสเหมือนใหม่ครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะครับคาลิปเปอร์ด้านหน้าสวยครับไม่มีรอยครับ กระบอกโช้คด้านล่างนะครับฝั่งซ้ายไม่มีรอยหินรอยล้มรอยสไลด์ครับจานเบรกด้านหน้าก็เป็นแค่รอยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยเอาละฮะคันนี้ เราเปิดราคาไว้นะครับอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับดาวเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทครับฟรีค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีค่าส่งทั่วประเทศฟรีค่าโอนเงินสดลดได้อีกครับถ้าคุณมองหา Ktm Duke สามเก้าศูนย์ คันนี้บอกเลยมาพร้อมกับของแต่งสภาพสวยเหมือนใหม่ป้ายแดงตอบโจทย์ครับใครหาอยู่รีบมาครับบอกเลยว่าช้าอดแน่นอนแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ